สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel ช่างไก่เช่นเดิมครับ วันนี้จะมารีวิว ลูกโม่ Kimber เค หก เอช ลูกค้ารับด้ามแล้ว ใส่กับตัว รีวิวกลับมาให้ชมกัน ลูกค้าออกแบบมาเองส่งภาพมา ทางเราเขียนไฟล์แบบให้ได้ ไม้แกะสลักเป็นไม้น้ำตาล ไม้ดำธรรมชาติอมน้ำตาล วินเทจ แกะสลักลาย ทางลูกค้าส่งแบบภาพมา ทางเราเขียนไฟล์แบบให้ได้ เป็นทรงด้ามสามร่องนิ้ว ก็ยก แกะสลักโลโก้สัญลักษณ์ ลงน้ำทองในร่องลึก เชือกไม่รอ สินค้าทุกชิ้นออกแบบมาเองได้ ติดตามเพิ่มพิมพ์เบอร์ค้นหา Google Facebook ศูนย์เก้าห้า ห้าหกหนึ่ง ศูนย์สามแปดสอง สามารถติดตามได้ทุกช่องทางช่างไก่ครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ สวัสดีครับ